พี่แวน ผมเห็นพี่แวนเนี่ยจะชัดเจนเรื่องที่บอกว่าร้านแดกเนี่ย คือร้านสุดท้ายแล้ว
อืม
ของชีวิตนี้
ไม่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 เป็นหมายถึงว่า เป็นร้านเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำอะไรสเกลนี้
อ่า
อืม เพราะว่าผมเลิกทำอาหารไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผมก็ยังรู้สึกว่าผมสนุกกับการที่ผมแบบได้ทำอาหารให้คนอื่นกิน
ครับ
อืม
พี่แวนจะพูดว่าแบบ ที่พูดในพอดแคสต์หรือว่าสักอย่างนะรายการในยูทูบเนี่ยผมว่า
อืม
ที่จริงเปิดร้านอาหารเนี่ย 10% เองที่เป็นเรื่องทำอาหาร part ที่พี่มีความสุข
ใช่ ครับ
แต่ 90% เนี่ย
อืม
เป็นแบบ business เป็นอะไรที่แบบ
อืม ใช่
ครับแล้ว มารู้สึก struggle ไหมครับกับไอ้ 90% เนี่ยกับคนที่เป็นเชฟ
ผมว่าทุกคนรู้สึกอย่างนั้นหมดแหละแต่ว่า มันแค่มันต้อง balance ให้ได้เฉยๆครับเพราะว่าเราก็ไม่มีใครบังคับเราอะเราก็เลือกมาเอง
อืม
เพราะนั้นมันก็ต้องแบบทำให้มันแบบดีที่สุดดีที่สุดไม่ได้แปลว่าเต็มที่ที่สุดนะ เพราะเต็มที่ที่สุดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
มี รุ่นน้องผมที่รู้จักกันบางคนก็ ทำงานครัว แบบฝรั่งอะ ที่แบบต้องพุชเยอะๆจนแบบ ก็ต้องไปผ่าตัดหลัง
โอ้อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ก็ต้องแบบอยู่ใช้ไม้ค้ำอะไรเงี้ย แต่อันนั้นอ่ะเขาก็ มองว่านั่นคือ สิ่งที่เขาต้องผ่านต้องเจอ
dedication ของเขา
ใช่แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนี่
ครับ
ที่แค่ผมเจ็บเข่าแค่นี้ผมยังรู้สึกแบบโอ้ที่กูทำงานมาเจ็บเข่าทำไมวะอะไรเงี้ยนี่กูยังไม่40เลยกูเจ็บเข่าขนาดนี้จากการยืนทำงานแล้วอะ
อืม
แล้วถ้าแก่กว่านี้มันจะเป็นยังไงวะ
อืม
แล้วเราแบบโอ้ถ้าสมมติว่าแบบผมมานั่งคิดโอ้ถ้าผมเริ่มแบบเจ็บตัวแบบนี้ โอ้สุดท้ายนี่ แม่ต้องมาดูกูแทนกูดูแม่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วผมยังมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากทำมันก็จะไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
คือผมสมัยก่อน ผมมองว่างานคือทุกอย่างในชีวิตแหละ เพราะว่าแม่สอนมาอย่างนั้น อะไรก็ให้ทำงานอะไรก็ให้ทำงานเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันแบบมัน ผมอยากหาจุดที่มันพอดีมากกว่าแล้วผมก็ได้ทำอย่างอื่นด้วย
อืมอืมอืม
แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าสุดท้ายเพราะว่า ร้านเบอร์เกอร์ร้านลาบ ร้านแดกจุดหนึ่งแดกจุดสอง
สอง
ผมไม่เคยมีครัวแบบที่ผมอยากมี
ครับ
ร้านเนี้ยเป็นครัวแรก ที่ผมอยากมี แล้วก่อนที่จะมีผมรู้แล้วด้วยซ้ำว่า คงจะเป็นแบบนี้ครั้งสุดท้าย เพราะว่าไอการที่จะมีครัวสเกลนี้มันต้องแลกมากับอีกหลายอย่าง ที่ เหมือนมีฮาร์เลย์อะครับตอน มันรู้สึกดีที่มี แต่พอมีแล้วเป็นภาระล้วนๆ
อืม
<laughs> ฮาร์เลย์มันยัง maintenance แค่เครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครัวมันมี สิ่งปลูกสร้างมีจักรกล แล้วก็มีใจคน เพราะฉะนั้นมันต้อง maintain ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
ยิ่งใหญ่ขึ้นมันก็ยิ่งต้องใช้เวลาแล้วก็พลังในการ maintain ทุกๆอย่างมากขึ้น
อืม
แล้วมันเหนื่อยแล้วผมไม่เห็นความจำเป็นที่ผมจะต้องเหนื่อยอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
อืม
อืม <chuckles>